สวัสดีครับ อีสาน บ่เจ้าครับ พ้อกันในป่าโดดโดดทนทนมีอย่างดีมีของดีไหมเบิ่งเนี่ยสวยนะครับบ่เป็นสวยซื่อๆกินได้อีกต่างหากนะครับเอื้องหมายนาบำรุงกำลังดีคักคักเอื้องหมายนาดีดี <laughs> ข่อยเป็นลูกคนป่าคนดงนะครับอยู่กับดงบ้านอยู่ในป่ามีพ่อเป็นหมอยาเก่านะครับเลยได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรจากพ่อมาตั้งแต่เล็กนี่ละพี่น้องยาแก้ไอ เขาจริงใจกับคนทั่วไปนี่เขาสัมผัสออกเขาสัมผัสรู้นะครับว่าเขามีความตั้งใจเขามีความรู้ด้านนี้หลายๆคนแหละที่เม่นมาบอกว่าตัวนี้ตัวนี้เอาไปใส่ยังซี่มันดีอีหลีมันหายอีหลีรู้สึกดีใจตัว <laughs> ดีใจแห้งๆเวลา เอฟ ซี มาทักรู้สึกว่ามันเป็นความสุขให้เจ้าของได้นะครับ การทำประกันบ่รู้เรื่องบ่เคยสนใจบ่คิดจ้อยว่าสิเฮ็ดว่าสิทำย้อนว่าเจ้าของรับราชการอยู่มันมีสวัสดิการรองรับอยู่ก็เลยบ่ใครอยากสนใจบ่อยากเฮ็ดรู้จักกะคุณไกรสรก็จากการแนะนำของหมู่นะครับบ่เคยสัมผัสกับคนขายประกันมาก่อนนะครับพอมาเจอคุณไกรสรก็เออเขาแนะนำดีไว้ก็ลองเบิ่ง
พ่ออีสาน บ่เจ้าอะครับไม่สนใจเรื่องประกันแล้วก็ไม่ชอบประกันเคสของพ่ออีสาน บ่เจ้าก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผมเนื่องจากเราสามารถนำเสนอการให้บริการและการเปิดใจจากคนที่ไม่เคยสนใจประกันกลับให้มีความตระหนักคือคำว่าครอบครัวจะประกอบไปด้วยเราคนเดียวไม่ได้มันต้องมีคนอยู่ข้างหลัง
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
ซื้อที่ตลาดค่ะ
วันหนึ่งถ้าเราเกิดเหตุการณ์อะไรไปแล้วคนข้างหลังเราจะอยู่ยังไง
ทั้งครอบครัว เมีย ลูกสองคนติดไข้เลือดออกทั้งสามคนเลยนะครับแอดมิดทั้งสามคน
ครอบครัวคุณพ่ออีสาน บ่เจ้าเนี่ยโทรเข้ามาตอนนั้นนะครับผมอยู่ชัยภูมิ และ พ่ออีสาน บ่เจ้าเนี่ยครอบครัวเนี่ยอยู่บุรีรัมย์เมื่อผมนะครับได้ทราบข่าวก็รีบประสานงานเช็คคุณหมอเช็คโรงพยาบาล เช็คเตียง นะครับด้วยระบบแอปพลิเคชันของกรุงเทพประกันชีวิตซึ่งสามารถตอบโจทย์ในการบริการได้รวดเร็ว
ค่าใช้จ่ายตอนนั้นนะรู้สึกว่าถ้าจ่ายจริงเนี่ยรู้สึกว่าเยอะนะครับเยอะมากๆแต่เขามีประกันเขาเขาก็รู้สึกว่ามันครอบคลุม มันคุ้มได้เบิด
ทุกการเจ็บป่วยของลูกค้าเนี่ยมันคือนาทีชีวิต ที่ตัวแทนอย่างเรา นะครับที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือและให้บริการ และ ใส่ใจทุกรายละเอียดที่เราจะต้องประสานงานติดต่อกับทางโรงพยาบาล
ความรู้สึกนี่มันต่างกันเลยนะครับกับคนที่ว่ามาขายประกัน อันนี้รู้สึกว่าเขาดูแลเขาดีคล้ายๆว่าคนอีกคนหนึ่งในครอบครัวของเขาก็ว่าได้นะครับ
ความใส่ใจในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ผมมองว่าคือการให้บริการอย่างเต็มสุดความสามารถของตัวแทนท่านหนึ่งที่จะสามารถให้บริการได้ ผมอยู่ชัยภูมิ คุณพ่ออีสานบ่เจ้าอยู่บุรีรัมย์แต่เราก็ยังบริการอย่างใส่ใจได้อย่างเต็มที่
ความสุขของพ่อทุกมื้อนี่ก็คือได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นการเติบโตของลูกของเมียที่เขาได้ดูแลเขาในส่วนนี้นะครับ จากคนบ่เคยเชื่อว่าประกันนี่มันมันดีอีหลีพอได้มาสัมผัสได้มาเฮ็ดนี่ รู้สึกว่ามันดูแลครอบคลุมได้ทุกอย่างได้ดีมากๆนะครับก็ขอขอบคุณคุณไกรสรแล้วก็กรุงเทพประกันชีวิต ที่ดูแลเขามาอย่างดีขอบคุณครับ